ผมชอบเทคโนโลยีที่แบบทำให้เราผ่อนคลายเป็น beauty อะไรแบบนี้นะครับ ก็จะมีพวกเครื่องนวดหรือว่า sleeping mask อะไรแบบเนี้ยเต็มไปหมดเลย ผมเลยมารวบรวมกับ Gadget เทคโนโลยีที่จะทำให้คุณผ่อนคลายนะครับไปไปดูไฮไลท์ต่อ สวัสดีครับ วันนี้ Tech Toys ก็จะมาเปิดร้านสปานะครับ โอ้ <laughs> สวัสดีครับทุกคน วันนี้รายการ Tech Toys ก็จะมารีวิวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องนวดที่แบบว่ายังไงเดี๋ยวมัน intensive มาก เพราะว่าอ่าไอตัวเนี้ยเดี๋ยวเปิดให้ดูแล้วกันว่ามันแรงขนาดไหน ลองใช้ดีกว่า ใช้ง่ายมาก โอ้โอ้อะคือไอ้เครื่องแบบเนี้ยเขาจะโด่งดังสำหรับคนที่ออกกำลังกาย เพราะว่าสมมติว่าคุณออกกำลังกายมา แล้วก็ปวดเมื่อยสักที่หนึ่งอ่ะเราก็ใช้เครื่องเนี้ยไปนวดตรงจุดนั้นได้เลย แล้วมันมีอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากนะครับ คือส่วนใหญ่เจ้าอื่นนะครับไอ้เครื่องนวดแบบเนี้ยมันจะเสียงดังมาก แต่ตัวเนี้ยมันเบามากเลย อันนี้คือปรับแบบโหมดสูงสุดแล้วนะนวด ผมเป็นคนที่ชอบนวดมากเลยเนี่ย นวดกับทุกอาทิตย์เลยไอ้ตัวเนี้ยก็จะเป็นเครื่องนวดแบบ wireless ครับ แน่นอนนะครับว่าตัวเนี้ยมันดีมาก เพราะว่า Xiaomi ก็ได้นำมาขายอยู่ในเว็บไซต์ของเขา นี่ แปลว่า certified ดี มา เดี๋ยวมาดู touchpad ของเขาแล้วกันนะครับ คือ touchpad ของเขามันลื่นไหลมากนะครับ คือกดแล้วรู้สึกว่ามันมีคุณภาพ มาปุ่มเปิดอยู่ตรงนี้ นี่จอ แอล ซี ดี ก็จะขึ้นมา แล้วมันจะบอกว่ามีแบตเตอรี่เท่าไหร่ ใช้เวลากี่นาทีไปแล้ว แล้วก็อยู่โหมดอะไร อ่ะ มันก็จะมีเป็นปุ่มว่าคุณเป็นเพศอะไร ผู้ชายหรือผู้หญิงนะครับ ก็คือมันจะปรับขนาดการบีบหรือความแรงของเขานะครับ นี่ มา เดี๋ยวเรามาดูจุดความ unique ของ Product นี้แล้วกันนะครับ อย่างแรกคือมัน wireless ไร้สายนะครับ คือส่วนใหญ่เครื่องนวดของที่บ้านน่ะก็จะมีสายคือต้องนั่งอยู่นิ่งๆ แต่เนี่ยผมก็ขยับไปได้เดินไปได้นะครับ สบายมาก แล้วข้างในเนี่ยมันจะมีเป็นตุ่มๆตุ่มๆให้ <laughs> มานวดแขนหรือมือนะครับ แล้วก็มันจะมี grip อันหนึ่งเพื่อให้เราถือเครื่องนี้สะดวกกว่าเดิม ใช้ ยู เอส บี ซี ด้วยนะโหสวยมากเลย ก็มันจะทำให้เราสะดวกสบายในการเดินทางก็ได้เอาไปเดินทางหรือเดินในห้องหรือแบบนี้คือมันจะง่ายมาก สวัสดีครับ Welcome back to Techno Now Tech Toys Massage Parlor <laughs> โอเค ก็กลับไปเป็นธีมของการนวดแล้วครับ แต่วันเนี้ยก็จะเป็นนวดแบบ relaxation มาเดี๋ยวมาพูดถึง gadget สองตัวนี้ก่อนแล้วกัน แต่ขอเริ่มด้วยตัวนี้ เพราะผมชอบมากเลย ไอ้ตัวนี้คือตัว iHead Massager นะครับ เป็นเครื่องนวดหัวนะครับ ก็จะเป็น Product ที่หลาย ๆ คนก็น่าชอบนะ เพราะว่าตอนไปสระผมตอนตัดผมก็จะมีคนนวดมาให้ จำได้เลยว่าไอ้ตัวเนี้ยดีไซน์มาให้แบบเรากำลังใช้สี่นิ้วนะครับ เพื่อมานวดหัวอยู่ เออดีมากเลยมามาพูดถึงตัวนี้ดีกว่าไอ้ตัวเนี้ยก็จะเป็น เครื่องนวดที่แบบว่าเขาใช้คำเนี้ย three hundred sixty degrees massager คือจะนวดเท้า สามร้อยหกสิบ องศาเลย แล้วคือเขาจะมี สาม โหมดที่เป็น main pain point ของเขานะครับ โหมดแรกคือ physiotherapy massage สองก็คือ finger pressure scraping สามก็คือ kneading relaxing อ่าส่วนใหญ่ผมจะชอบการนวดแบบว่า finger scraping นะ จะเป็นนวดแบบเนี้ยตรงฝ่าเท้า ส่วนใหญ่นะครับพวก gadget ที่ผมได้เอานำมาใช้ก็จะเป็นพวกระบบสั่นหรือมีการนวดมีอะไร pressure มาใส่ แต่ตัวเนี้ยจะพิเศษหน่อยเพราะว่า brand frequency ของเขาก็คือ low frequency tense pulse principle นะครับ โอ้โหคำยาวมากเลยครับ ก็คือใช้ระบบไฟฟ้าหรือการช็อตหรือการขยับกล้ามเนื้อของคุณ โดยไม่มีการสั่น ว้าว แล้วนี่นะครับเขาจะมีรีโมทของเขาเพื่อปรับโหมดของเขานะครับ ก็โอเค แต่ว่าผมได้เห็นว่าเขาอะต่อกับ Bluetooth ผ่านแอปพลิเคชันได้ด้วย นี่นะครับ ก็จะเป็นตัว Neck Massager by G-Back นะครับ มันเล็กแล้วก็พกพาได้ง่าย รู้สึกว่าใส่กระเป๋าก็ เอาไปที่ไหนได้เลย เพราะว่ามันใส่ตรงคอ โอเค ก็สวยนะ คือ feeling ของเขาก็จะเป็นพลาสติก แต่ว่าเป็นพลาสติกที่แบบว่า premium grade นิดนึงอะนะ โอเคเลย ข้างในก็จะมีตัวยางตรงนี้ ก็จะนุ่มหน่อยตรงนี้ด้วย แล้ว สาม ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น node ที่จะปล่อย low frequency pulse ของเขานะครับ เดี๋ยวมาลองใช้ดีกว่านะครับ คืออย่างที่ผมบอกไปนะครับ คุณดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากเว็บไซต์ของเขาได้ หรือว่าใช้รีโมทที่เขาให้นำมาให้อยู่แล้ว นี่นะครับ กดปุ่มเปิดค้างไหม จะมีเสียงปิ๊ด ไฟก็จะกระพริบ เสร็จแล้วเราก็กดปุ่ม โหมดนะครับ ตัว M หลังจากกดโหมดปุ๊บนะ เขาก็จะเริ่มทำงานด้วย base mode ของเขา ด้วย low frequency tense pulse principle ของเขาครับ นี่ชื่อยาวแต่ชื่อเท่นะ อ่ะ ก็คือตอนเนี้ยมันก็เหมือนกำลังโดนไฟฟ้าช็อตเข้าไปในคอของผม ซึ่งก็จะกระตุ้นกล้ามเนื้อของผมนะครับ เขาบอกว่า ภายในหนึ่งนาทีอ่ะมันจะเหมือนว่าคุณได้นวด แปดสิบสาม รอบเลยครับโห การปรับโหมดนะครับ กดตรงนี้ได้เลย นี่ ก็สรุปนะครับ คือตัวเนี้ยเหมาะสำหรับคนที่อยากนวดด้วย low frequency แล้วก็เน้นตรงหลังคอสำหรับคนที่ทำงานเยอะนะครับ คือมัน lightweight portable แล้วก็ มัน แก้เมื่อยจริงๆนะครับสมกับราคานะครับ ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ก็คือโอเคครับ